สวัสดีค่ะ YG อัปเดตคนที่ 3 ปล่อยโปสเตอร์ทีเซอร์ลิซ่าเตรียมพร้อมสำหรับอัลบั้มเต็มชุดแรก The Album ดาวน์โหลด Luna M ชวนคุณมาตี้กันได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store เรียกได้ว่าหน้าแหกแต่เช้าเลยแอสสำหรับการปล่อยโปสเตอร์ทีเซอร์คนที่ 3 กับภาพสุดเท่ของลิซ่า BLACKPINK ซึ่งเป็นการเฉลยจากภาพ Coming Soon Poster ที่ก่อนหน้านี้แฟนๆ ต่างสับสนว่าจะเป็นลิซ่าหรือโรเซ่ หลัง YG ทยอยปล่อยภาพทีเซอร์โปสเตอร์เดี่ยวของจีซูสุดสวยเป็นคนแรกไปเมื่อวันที่ 22 กันยายน และวันที่ 23 ก็ปล่อยทีเซอร์โปสเตอร์เดี่ยวของเจนนี่ตามมาติดๆกับเสน่ห์ที่ดึงดูด ในลุคคุณหนูสุดเฟี้ยวออกมาโปรโมทอัลบั้มเต็มชุดแรก The Album ของ BLACKPINK ที่หลายคนรอคอย ล่าสุดในวันนี้ 24 กันยายน เวลา 7 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย YG Entertainment ก็ได้อัปเดตคนที่ 3 ออกมาแล้วนะคะ โดยเป็นภาพของลิซ่า BLACKPINK มาในลุคสุดเท่จากแบรนด์ซันกวางรุ่น AW20 สุดเฟี้ยว ต้องบอกว่าฟาดมากเอาอยู่ทุกสไตล์จริงๆ ดูแล้วเหมือนน้องจะไถผมด้วยหรือเปล่า คือหลัวมากๆ และนี่ค่ะก็เป็นโปสเตอร์ทีเซอร์คนที่ 3 ของ The Album ที่ทาง YG ปล่อยออกมาให้ลุ้นกัน ซึ่งก็ตรงกับคนแรกในภาพ Coming Soon Poster ที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ เล่นเอาทำแอดหน้าแหกทีเดียวทายผิดไป 2 คนเลย เพราะพรุ่งนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วว่าคนที่ 4 ที่จะปล่อยออกมาในวันที่ 25 กันยายนนั่นก็คือโรเซ่อย่างแน่นอน ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แอดทายยายหนูผิดจำรูปไม่ได้ โดน YG สับขาหลอก จับเด็กแฝดมาหลอกผิดไป 2 คนเลยทีเดียว ก็ยังเหลือให้ติดตามในวันที่ 25 กันยายนกับโปสเตอร์ทีเซอร์ของโรเซ่ก็อย่าลืมมาสนับสนุนสาวๆไปด้วยกันนะคะ อัปเดตสาระดีๆ ได้ที่ช่อง Pakdang ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง Pakdang กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ